สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ มาอัปเดตข่าวนิวคาสเซิลกับ NewsToon แล้วก็พรีวิวก่อนเกม เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะ สิบสอง ธันวาคมเนี่ย จะเดินทางไปที่ King Power Stadium เพื่อพบกับ Leicester City นะครับ จะเจอกันวันที่ สิบสอง ธันวาคมตอน สามทุ่มบ้านเรานะครับ อ่ะ ใครเข้ามาก็ฝาก แชร์ ฝากไลค์ ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแฟนนิวคาสเซิลอย่าลืมกดกระดิ่ง อัปเดตข่าวมากันที่นี่ ข่าวนิวคาสเซิลที่ NewsToon นะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวตลาดซื้อขายใกล้จะเปิดแล้ว ก็มีข่าวลือมาอัปเดตให้ฟัง แล้วก็ ข่าวก่อนเกม ข่าวสโมสร บทสัมภาษณ์ของกุนซือ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ โอเค ผมเริ่มกันที่ข่าว ที่น่าเชื่อถือจากสโมสรนิวคาสเซิลก่อน ก็คือจากปากเอ็ดดี้ฮาวนะ โดยเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเขาก็พูดถึง ชอนลองสตาฟนะครับที่เป็นลูกหม้อของทีม เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยบอกว่าชอนเป็นผู้เล่นที่ดี แล้วก็เขาเนี่ยจะมีโอกาส จะได้แสดงผลงาน แสดงความสามารถออกมา แล้วก็จะสามารถทำให้สโมสรเห็นว่าเขาเนี่ย มีอนาคตระยะยาวที่นี่ เรื่องนี้ มันอยู่ในมือของเขา ที่ต้องทำให้เราเห็นก็คือเหมือนกับฮาวเขา อยากให้ชอนลองสตาฟเนี่ยพิสูจน์ตัวเอง และฮาวเนี่ยยังบอกนะว่า นักเตะทุกคนในทีมต้องแสดงให้เห็นว่าใครเนี่ยสมควรได้ไปต่อ หลังเดือนมกราคม ในกรณีของฟราบินชา ก็คือไม่มีอะไร ก่อนหน้าเขามีอาการบาดเจ็บที่ซี่โครงเล็กน้อย ฮาวบอกว่าไม่ได้ร้ายแรง ส่วนไรอันเฟเซอร์นะครับที่เป็นปีกตัวเก่งเนี่ย ฮาวบอกว่าเขามีปัญหาที่เอ็นร้อยหวายเล็กน้อย แต่เขาก็อยู่ในทีมแล้วก็แย่งตำแหน่งภายในทีมได้ ก็คือง่ายๆครับว่าสามารถแย่งตัวจริงได้ หรือตัวสำรองได้ ก็ต้องมารอดูว่าไรอันเฟเซอร์เนี่ย เขาจะได้เป็นตำแหน่งไหน ในเกมที่พบกับเลสเตอร์ ฮาวยังบอกด้วยนะว่า เกมก่อนหน้าที่ชนะเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ นะจำได้ไหม คือฮาวบอกว่าเราทุกคนเนี่ยต้องการชัยชนะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่น สตาฟผมและรวมถึงแฟนบอล เราทำมันได้แล้วเราต้องสร้างมันขึ้นมาอีก เราต้องสร้างโมเมนตัมเชิงบวกให้กับทีม กองเชียร์ค่อนข้างสำคัญมาก ไม่ว่าจะในบ้านหรือนอกบ้าน มันสร้างความแตกต่างได้แน่นอน แล้วก็ฮาวเนี่ยยังโดนถามเกี่ยวกับโปรแกรมหนักๆช่วง ท้ายๆปีด้วยนะครับในช่วงปลายๆปีนี้ คือฮาวบอกว่าผมไม่ได้มองว่ามันวุ่นวายนะไม่ได้มองว่าวุ่นวายอะ แต่ผมแค่โฟกัสเกมต่อๆไป คือโอเคมันก็อันตราย คุณก็ต้องไปทีละเกมทีละเกม เช่นเดียวกันกับเกมนี้เกมต่อไปก็คือเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ อ่า แล้วก็ต่อมาครับผม ฮาวเนี่ยเขาบอกนะว่า เรื่องของการฝึกซ้อมอะไรพวกนี้ การแข่งอะไรพวกนี้ ฮาวยังพูดถึงเรื่องของสถิตินะ ฮาวบอกว่า เราก็ตามดูสถิติ ของทีมเรา มันก็เป็นการชี้วัดหลายๆด้าน เบื้องหลัง ด้านหลังของทีมที่จะต้องเพิ่มเติมอะไรบ้าง เราพอใจในหลายๆด้านมากขึ้นจากก่อนหน้านี้ สำคัญมากก็คือชัยชนะ เราต้องเอามันมาให้ได้ คุณต้องชนะ แล้วก็เพื่อพิสูจน์ทุกๆสิ่ง รวมถึงวิธีการ หลายๆอย่างที่คุณซ้อมมา สถานการณ์ตอนนี้เป็นบวกหรือเปล่า และด้านอื่นๆเป็นยังไง ก็จะเป็นหลักฐาน สนับสนุน อ่ะแล้วก็โดนถามเกี่ยวกับมิเคล อเมรอนนะ คือ ฮาวเนี่ยบอกว่า เมื่อคุณให้โอกาสใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องคาดหวังกับตัวเขาอยู่แล้ว และก็ต้องรอดูว่าเขาจะคว้ามันไว้ได้ไหม ผมสนใจความขยันความตั้งใจทำงานของเขา เขาลงมาช่วยเกมรับของทีมในเกมก่อน ผมโอเคมาก อันนี้ก็คือเหมือนเอ็ดดี้ฮาวเขาชมอเมรอนในเรื่องของการลงมาช่วยเกมรับอะไรพวกนี้ แล้วต่อมานะครับก็พูดถึงพรดาเมจนะ อันนี้คือตามที่ผมแปลเนี่ยเขาบอกว่า เขาจะเป็นผู้เล่นสำคัญ สถานการณ์ตอนนี้ของเขาเนี่ยก็คือกลับมาวิ่งกับนักกายภาพ แล้วก็เป็นสัญญาณที่ดี แต่เขาก็คงต้องใช้เวลาอีกสักเล็กน้อยนะก่อนจะกลับมา ฟิตพร้อมแล้วก็เป็นตัวเลือกภายในทีม อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ เอ็ดดี้ฮาวทั้งหมดก่อนเกมพบกับเลสเตอร์นะครับโอเคไหมทุกคนชอบหรือเปล่านะครับ โอเคมาพรีวิววิเคราะห์ก่อนเกมกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้ พบกับเลสเตอร์เนี่ยนิวคาสเซิลมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน เจอกันที่ King Power Stadium นะครับเลสเตอร์ได้เปรียบเพราะว่าเล่นในบ้านกองเชียร์ก็เยอะกว่าเป็นเจ้าบ้าน แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยตอนนี้มีสิบแต้มเท่ากับนอริชแล้วก็เบอร์ลี่อยู่ที่สิบเก้า แต่ถ้าชนะเกมนี้ วัตฟอร์ดเจออะไรครับเนี่ย วัตฟอร์ดเจอกับเบรนท์ฟอร์ดอ่าวัตฟอร์ดก็อาจจะมีลุ้นเสมอแพ้ก็ได้เพราะไปเล่นบ้านบ้านของเบรนท์ฟอร์ด อ่าเพราะงั้น นิวคาสเซิลเนี่ยจริงๆก็เป็นทีมที่ มีลุ้นนะที่จะทำอันดับ อ่ามีมีโอกาสที่จะทำคะแนนเนี่ยเทียบเท่ากับวัตฟอร์ด แล้วก็มีลุ้นหนีตกชั้นส่วนเบอร์ลี่นี่ถ้าจำไม่ผิดนี่เจอกับทีมแข็งกันนะเจอเวสต์แฮมนะครับส่วนนอริชนี่ เจอกับทีมไหนครับเนี่ย นอริชเจอแมนยู เบอร์ลี่เจอเวสต์แฮมนะเพราะงั้น Newcastle มีโอกาสขึ้นอันดับสิบแปด ในสัปดาห์นี้สูงมากถ้าเสมอได้ขั้นต่ำนะ แล้วก็เบอร์ลี่นอริชแพ้รวดอะไรพวกนี้ แล้วก็เลสเตอร์ที่เจอในเกมนี้อยู่ที่สิบเอ็ดนะครับฟอร์มช่วงหลังก็เหมือนจะไม่ค่อยดีนะครับ อ่ะเจอนาโปลีแพ้เงี้ยเจอวิลล่าแพ้เจอเซาเสมอ เออเจอวัตฟอร์ดฟอร์มไม่ดีก็ชนะได้นะครับชนะวอร์ซอคือฟอร์มก็ดีก่อนหน้าครับแต่ว่าช่วงหลังก็เริ่ม ไม่ค่อยโอเคละ กระแสเมืองนอกนี่โรเจอร์เอาเยอะนะ แล้วก็มาดูเรื่องของสถิติก่อนเกมนะครับที่เจอกัน head to head เป็นไงบ้าง เลสเตอร์เวลาเจอ Newcastle นะครับถ้าหากว่าเล่นในบ้านของเลสเตอร์นะ Newcastle ก็มีโอกาสลุ้นไปเอาชนะนะครับเพราะว่า เล่นในบ้านเลสเตอร์สี่ครั้ง Newcastle ชนะได้ถึงสามครั้งอันนี้คือสถิติที่เป็น fact นะเพราะงั้นเชื่อถือได้ แต่ว่าเกมนี้จะชนะเสมอแพ้อันนี้ก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไป แล้วก็เรื่องของการแข่งขันเนี่ยอันนี้ก็ชัดเจนละอันนี้ผมก็เปิดให้ดูไปก่อนแน่แต่ถ้าเอาแบบในพรีเมียร์ลีกเลสเตอร์สองเกมล่าสุดอ่ะขออภัยนะ ถ้าพรีเมียร์ลีกเนี่ยสองเกมล่าสุดนะครับเลสเตอร์ ชนะหนึ่งอ่ะแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับส่วนสองเกมล่าสุดเลสเตอร์แพ้รวด ส่วน Newcastle นะครับล่าสุดชนะเบอร์ลี่ แล้วก็ก่อนหน้า เสมอนอริชนะครับก็คือจับใช้ได้ จุดอ่อนเลสเตอร์นะครับก็คือเป็นทีมที่ หยุดการสร้างสรรค์โอกาสของคู่แข่งไม่ค่อยได้นะครับส่วน Newcastle เนี่ยเป็นทีมที่ ช่วงหลังวันนี้ยุคเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยก็ค่อนข้างสร้างโอกาสเก่งขึ้นเยอะมาก แต่ก็ต้องระวังผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับเพราะว่าอันนี้คือ เห็นค่อนข้างบ่อยนะอันนี้ก็คือสถิติแล้วก็สิ่งที่เว็บนอกเขาวิเคราะห์ออกมา แล้วก็ถามว่าเจอกันล่าสุดเป็นไงครับเนี่ยเกมล่าสุดเลย ที่ เล่นใน King Power Stadium นะครับ Newcastle บุกไปเอาชนะ สองสี่ ก็คือเกมนั้นเนี่ยถ้าใครจำกันได้ มีนักเตะหลายๆคนในทีม Newcastle นะครับฟอร์มดี คาร์ลัมวิลสัน โจเซฟวิลล็อก มิเคลอเมลอนพวกนี้ฟอร์มดีหมดเลย นะครับพอดาวเมด วันนั้นคือแน่นขึ้นมาแบบชัดเจนมาก แต่วงเล็บว่าวันนั้นเนี่ย เป็น ไม่ใช่เอ็ดดี้ฮาวนะตอนนั้นเป็นสตีฟบูธคุมทีม แล้วตอนนี้คือทิศทางเนี่ย ส่งค่อนข้างบวกมากๆในยุคของเอ็ดดี้ฮาวคุมทีม ส่วนถามว่าเอาสิบเอ็ดตัวจริงผู้เล่นเป็นไงมั่งนะครับอันนี้คือเว็บนอกเขาคาดการณ์นะ โดย โดยเลสเตอร์นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง อ่ะเฝ้าเสาโดยแคสเปอร์ชไมเคิล หลังก็จะมีพวกลุคโทมัส ทีโมธีคาสตันเย่ อ่าชักล่าโซยุนคู จอห์นนี่อีแวน อ่ายูริตีเลมันวิลเฟรดเอนดิดี้ฮาวิบาน แมดิสันดาก้าวาดี้อะไรพวกนี้คือเป็นตัวลุก แล้วก็คนที่หายไปนะครับโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เวสลีย์โฟฟาน่า บิคาโดเปล่า เจมส์จัสติน ฟิลิปเบนโควิด เวสเซอร์การ์ด อามาตี อีฮินาโช อาโยเซเปเรส แล้วก็อันนี้เด็กเก่า แล้วก็อาเดมูลาลุกแมน อ่ะส่วน Newcastle เนี่ย คนที่ต้องรอดูอาการก็เฟรเซอร์กับชา ดัมเมดน่าจะยังไม่พร้อม อ่ะ Newcastle มีใครบ้าง เฝ้าเสามองว่าน่าจะเป็นมาตินดูบลาฟกา กองหลังนะครับก็จะเป็นจามอเรวิส มี ฮาเวียร์มาคิโล แล้วก็ฟราบินชากับจามอร์เซลน่าจะคู่กัน แล้วก็ตรงกลางนะครับเป็นจอห์นโจเชวี่กับโจเซฟวิลล็อก แล้วก็ ขนาบซ้ายขวาโดยมิเคลเมลอนกับอลันแซงแม็กซิแมง ส่วนหน้านะครับน่าจะเป็นหน้าคู่ก็คือ คอลัมวิลสันแล้วก็โจลิงตันนะครับ คือเกมก่อน คนที่ top form มากๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับ วันนั้นคือผมก็ได้ดูนะ หาช่องค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับ เล่นสวนกลับโหดมาก ก็คือคอลัมวิลสัน เพราะงั้นเกมนี้ก็น่าจะเป็นเต็งหนึ่งในการทำสกอร์ อาถามว่าเกมนี้ ใครมีโอกาสลุ้นชนะ คือถ้าหากว่ามองกันแบบเป็นกลางนะ คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเลสเตอร์ ถูกไหม แต่ว่าแฟน Newcastle ส่วนใหญ่นะครับ มองว่าเฮ้ย ตอนนี้มันยุคเอ็ดดี้ฮาวแล้ว เอ็ดดี้ฮาวน่าจะพอทำอะไรได้บ้าง มันก็มีความเป็นไปได้ แล้วก็ เมืองนอกนะครับ เขามองว่าเลสเตอร์น่าจะชนะประมาณ สามสอง อ่าแต่ว่า เลสเตอร์เนี่ย ผู้เล่นหลายๆคนนะครับ ทั้งเจ็บ ทั้งติดโควิด อ่า อย่างน้อยๆมันก็ น่าจะบั่นทอนอะไรได้ได้บางอย่างถูกไหมสำหรับ Newcastle น่าจะแบบพอมีลุ้นมีหวัง และรวมถึงสถิติไปเล่นในบ้านของเลสเตอร์เนี่ย Newcastle ชอบมากด้วย สี่เกมชนะสามครั้ง เกมนี้ผมขอเป็นกลางแล้วกันเนาะ สื่อนอกเขาคาดการณ์ว่าน่าจะชนะประมาณ สามสอง สองหนึ่ง ในมุมของผม NewsToon นะครับ มองว่าน่าจะเสมอ สองสอง คิดว่านะเป็นไปได้นะครับ เลสเตอร์หลังรั่ว Newcastle หลังก็รั่ว น่าจะยิงกันเยอะ ถ้าถามว่าเต็งหนึ่งแน่นอนนะครับ ผมก็ตอบไปแล้ว ก็คือ คอลัมวิลสันนะครับ คู่นี้ผมขอทายเสมอ สองสอง นะ อ่ะแฟน Newcastle คิดว่า จะบุกไปชนะเลสเตอร์ได้ไหมสำหรับทีมเอ็ดดี้ฮาว เกมนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูข่าวลือกันดีกว่า ข่าวลือเนี่ยมีสองข่าวนะครับ ข่าวแรกนะครับมาจาก มาอีสฟุตบอลรีคอร์ดนะน่าจะเป็นของโปรตุเกส เขาบอกว่าสตีฟนิกสันนะครับที่เป็นคนทำงานที่ Newcastle อ่ะน่าจะเป็นผู้ดูแลชั่วคราว ในการดึงผู้เล่นเข้าสู่ทีมในเดือนมกราคม เขาบอกว่าคนคนนี้ ได้ไปคุยกับเบนฟิก้าในการดึงดาวินนูเนส เป็นนักเตะตัวเก่งตัวรุกของเบนฟิก้านะครับก็อยากจะได้เข้าสู่ทีม โดยตามข่าวเขาบอกว่าเบนฟิก้าเนี่ยมีการบอกปัด ค่าตัวห้าสิบล้านยูโร และเบนฟิก้าไม่ได้ต้องการจะขายนักเตะคนนี้ออกจากทีมนะครับ อันนี้ก็คือข่าว ฟุตบอลรีคอร์ดโปรตุเกส อ่ะเพื่อนๆเคยเห็นฟอร์มดาวินนูเนสกันบ้างไหมนะครับอยากได้กันบ้างหรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะฮะ อยากได้ก็พิมพ์สองมา ส่วนอีกคนนึงนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ ต้องบอกว่าเรียบเรียงแล้วก็ทำความเข้าใจได้ลำบากกันนะ เออนะครับข่าวกลับไปกลับมานะ คือเวลาเขารายงานเขารายงานแบบครึ่งๆกลางๆอ่ะ โดยรีไลเดอร์นะครับเป็นนักข่าวท้องถิ่นของสโมสรนะครับ เขาบอกว่า Newcastle เนี่ยมีการยื่นข้อเสนอ เพื่อซื้อแบ็กซ้ายเดนมาร์กของเบอร์มิงแฮมในทีมแชมเปี้ยนชิพอ่ะ นักเตะรายนี้ก็อายุยี่สิบเจ็ดนะครับชื่อว่าคริสเตียน พีเดอร์เซนนะครับก็คือสัญญานักเตะจะจบจะจบหมดฤดูกาลนี้ แล้วก็ตามข่าวเขาบอกว่านักเตะเนี่ย เหมือนทราบนะว่าตัวเองเนี่ยได้รับความสนใจจากทีม Newcastle แล้วก็ซัมเมอร์ก่อนเนี่ยก็คือเหมือนกับมีทีมพรีเมียร์ลีกมาสนใจในตัวเขา และสำหรับเขาเนี่ยก็คือพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อย แล้วก็มารอดูกันนะว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือถามว่าพีเดอร์เซนเป็นไงมั่งเป็นนักเตะที่ดีหรือเปล่า เอ่อผมลองไปดูสถิติคร่าวๆมานะอันนี้ก็เอามา ฝากทุกท่านนะครับ อายุยี่สิบเจ็ดคริสเตียนพีเดอร์เซน เป็นคนเดนมาร์ก สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับรูปร่างตัวสูงใหญ่เลยเป็นตำแหน่งแบ็กซ้าย สถิติที่ดีพื้นฐานก็คือเกมรับแล้วก็เป็นทีมที่อยู่ยูเนียนเบอร์ลินที่เยอรมัน ตอนที่อยู่ที่เดนมาร์กเนี่ยเหมือนจะเล่นในทีมที่ ไม่ได้แบบเป็นทีมใหญ่อะไรมากอ่ะก็เหมือนกับเป็นนักเตะที่มีพื้นฐานเกมรับดีโดยธรรมชาตินะ แล้วก็เกมบุกเนี่ยอาจจะประมาณนึง ก็คือยิงกับแอสซิสต์เนี่ยรวมๆกันก็ประมาณฤดูกาลละมากกว่า สี่ถึงห้า ประตู ก็ถือว่าพอประมาณนะเนาะ อาถามว่าน่าสนใจไหมก็น่าสนใจ แล้วตอนนี้ Newcastle จะ ไปซื้อหรือเปล่า ก็น่าคิดนะครับวงเล็บนะอันนี้เป็นคนคนหนึ่งที่เขาเล่ามาแล้วก็ เอามาเล่าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อืมแล้วก็รีไลเดอร์เป็นนักข่าวท้องถิ่นของทีม Newcastle เนี่ยเอามาอัปเดตให้ฟังก็เลยเอามารายงานให้ฟัง โอเคนะครับจบแล้ว ถ้าถามผมผมโอเคนะเอามาแก้ขัดก่อนในราคาที่ไม่แพงนะประมาณ สามถึงห้า ล้านปอนด์ คริสเตียนพีเดอร์เซนนะครับถ้าชอบก็พิมพ์สามมาก็ได้นะคนนี้ตัวใหญ่แข็งแกร่ง ความเร็วปานกลางเกมรับดีเกมลุก แอสซิสต์ยิงได้ลูกกลางอากาศดีเคลียร์เก่ง ดักบอลดีแย่งบอลเก่งอะไรพวกนี้คือมันเหมือนแบบเป็นแบ็คที่พื้นฐานเกมรับดีเป็นหลักอะแต่เกมลุกสถิติเกมลุกยิงแอสซิสต์ก็เรื่อยๆนะ ถ้าดูกันดีๆ โอเคนะครับก็จบแล้ว ก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ขอให้ท่านโชคดีครับผมนะครับสวัสดีครับ